ทดสอบ Lvtopsun ตัวนี้ On Off Grid Model Sun ห้าเค นะครับ ตอนนี้ทดสอบการปล่อยย้อนนี่นะครับ ตัวนี้เป็น On Off Grid นะครับ มีทั้ง On Off Grid ภายในตัวเลยนะครับ ฝั่ง Off Grid Backup ที่ ห้า กิโลวัตต์ ฝั่ง On Grid ก็ ห้า กิโลวัตต์นะครับ ตอนนี้แผงผลิตพลังงานได้นะครับ หนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ ที่จริงผลิตพลังงานได้เยอะกว่านี้นะครับ ตอนนี้ชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับ จ่ายโหลดทั้งบ้านตอนนี้ หกร้อย วัตต์นะครับ พลังงานที่เหลือจากแผงเนี่ยนะครับ ถูกส่งออกสู่สายส่ง limit กำลังไว้ที่ ห้าร้อย วัตต์นะครับ ถ้าเราจ่ายออกย้อนแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆนะครับ ถ้าย้อนออกแบบนี้มิเตอร์ที่บ้านเรามันจะหมุนทวนเข็ม หรือว่ามิเตอร์จะหมุนย้อนนั่นเองนะครับ ถ้าในกรณีใช้งานจริง จะให้มันหมุนย้อนไม่ได้นะครับ จะมีปัญหากับการไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวมิเตอร์หมุนย้อนเป็นยังไงนะครับ มาดูกันนี่นะครับ อันนี้นะครับเป็นมิเตอร์ไฟฟ้าจริงๆเลยนะครับ ดึงมาจาก เอ ซี input เห็นไหม นี่ปกติมันจะหมุนไปทางนี้นะครับ ตัวเลขมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้ามันหมุนย้อนตัวเลขมันก็จะลดลงเรื่อยๆ นี่เห็นไหมมันหมุนทวนเข็มนะครับ นี่คืออาการที่ว่ามิเตอร์หมุนย้อนนะครับ ก็คือ ไฟจากอินเวอร์เตอร์ย้อนออก สายส่งนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันมีระบบ on grid สามารถส่งออกได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็น off grid pure นะครับ ไม่ย้อนแน่นอน ใครใช้ off grid hybrid อยู่ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ระบบ off grid ไม่ย้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้เป็นได้ทั้ง on เป็นได้ทั้ง off grid สามารถส่งออก สามารถย้อนได้ สามารถ limit กำลังวัตต์ได้ว่าจะให้มันย้อนออกไปที่กี่วัตต์ สามารถตั้งค่าให้แบตเตอรี่นะครับ ย้อนออก grid ได้ในตอนกลางคืนนะครับ ตัวนี้ สามารถ backup ได้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟฝั่ง on grid ได้เลยนะครับ เป็นทั้ง on และ off grid นะครับ เห็นนะ อืมอุ้ยนะครับ ตอนนี้ถูก limit ไว้ที่กำลังไฟ ห้าร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบเพิ่มดูนะครับ นี่นะครับ ผมตั้งไว้แค่ นะ limit ห้าร้อย เอาสักพันดูว่าจะออกไหวไหมนะครับ อ่า อืม นี่ limit พันวัตต์นะครับ ปึ๊บ ทีนี้เรามาดูกัน นี่ พลังงานที่ออกไปก็จะค่อยๆ boost สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับแผงว่าจะเข้ามาที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าพลังงานจากแผงมีเยอะนะครับ ก็ส่งออกไปได้เยอะนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องหักออกจากที่เราใช้โหลดซะก่อน ฝั่งนี้นะครับเป็นฝั่ง backup ก็คือฝั่ง off grid ใช้โหลดอยู่ด้วยหก หกร้อยกว่าวัตต์นะครับ พลังงานทั้งหมดที่แผงผลิตได้มาจ่ายโหลดก่อนที่เหลือก็ส่งออกสายส่งนะครับ นี่ตอนนี้ส่งออก หกร้อย เจ็ดร้อย วัตต์นะครับ โอเค นี่คือตัวอย่างการใช้งาน On Off Grid Lvtopsun นะครับ